สิงหาคม จะมาถ่าย วิดีโอให้ดู นานะคะ ไร่นา ที่ทำหลังเกษียณ หลังเราออกจากราชการนะคะเป็นข้าราชการบำนาญ นี่ต้นกล้วยริมคูสระเด้อค่ะ ปลูกไว้ไว้กิน อันนี้เป็นสระลูกแรกนะคะ ลึกเหมือนกัน อันนี้จะเป็นสระลูกที่สองเห็นท่อ พี วี ซี ไหมคะ ต่อที่ท่อ พี วี ซี ถึงกันนะคะเพื่อ ระบายน้ำจากสระ ลูกที่หนึ่ง ถ้าลูกที่สองมันแห้งแล้วก็จะปล่อยน้ำจากสระลูกที่ ที่หนึ่งข้างบนนี้ลงสระลูกที่สองเพราะลูกที่สองจะต่ำกว่าลูกที่หนึ่ง นะคะ ก็จะปลูกต้นกล้วยไว้ เดี๋ยวโตแล้วก็จะได้กิน จากสีเหลือจากพี่น้องอัน ตัวจริงสำใดแล้วกล้วยกระปลูกไว้กะต้องได้มาดูบ่อยๆถ้าไม่มาดูบ่อยๆกะ เซ็ตพี่น้องเซ็ตเจ้าของ หน้าตัวจริงนะคะพี่น้องเอ้ย ให้ดูนะคะ ค่ะท่อ พี วี ซี ก็จะต่อลงมาแบบนี้นะคะ ต่อลงมาแบบนี้ ถึงเวลาก็เปิดเลยนะคะไม่ต้องสูบ สิเห็ดนาก็ต้องเตรียมนะคะพี่น้องเตรียมน้ำ เตรียมพื้นที่ไม่ใช่ทำสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะ ต้องมีเตรียมที่เตรียมดินมันจะได้ผลผลิตดีๆนะคะ บัวนะคะเริ่ม เอาบัวมาลงก็จะเริ่มงามแล้ว อันนี้รอบๆนาก็จะเป็นป่าเด้อป่าเห็ด เมื่อกี้นี้ก็เห็ดละโงกออกนะคะเอาไม้ไว้ใช้นะคะ ถ้ารุ่นลูกรุ่นหลานเราอีกสมัยเขาโตขึ้นมาไม้พวกนี้ก็จะโต สร้างบ้านทำอะไรก็ได้นะคะไม้พวกนี้นะคะ นะคะ ลำไหนตรงๆเราก็เก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะคะ สร้างออกซิเจนให้แก่บรรยากาศด้วยนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นนานะคะ เห็นทุ่งนาแวบๆไหมคะ เห็นนาน้อยๆนี่ไหมคะนี่ อันนี้เพิ่งเพิ่งโยน ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ เพราะว่ากล้าไม่พอเราก็เลยเพาะใหม่แล้วก็มาโยน ให้ดูนะคะ อันนี้ประมาณปีนี้ทำประมาณห้าไร่นะคะ ให้ดู รอบๆก่อน เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ นาโยนที่ไม่เป็นแถวเป็นแนวนะคะอันนี้เดี๋ยวให้ดูเริ่มเขียวแล้ว นะคะ แปลงนี้แปลงสาธิตโยนแบบไม่เป็นแถวเป็นแนว ก็มีหญ้าบ้างนะคะ
ยายถ่ายผ่าน
เดี๋ยวจะพากันมาถอนอยู่นะคะ แปลงนี้เป็น แปลงที่โยนที่ขึงเชือกเป็นแถวเป็นแนวนะคะ ใช้พันธุ์มะลิแดงนะคะ โยนที่ไม่เป็นแถวไม่เป็นแนวก็มะลิแดงค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นเป็นแถวเป็นแนวสวยงามดีเนาะ เห็นท่อน้ำไหมคะอันนี้ก็คือ ต่อจาก ที่สูงนะคะ ที่สูงลงมา แปลงที่อยู่ต่ำกว่านะคะ น้ำสิบแห้งเลยเด้อจ้ะเพราะว่า เรามีสระสองลูก เห็ดนาก็ต้องวางแผนเนาะบ่แม่นเห็ดสุ่มสี่สุ่มห้าเด้ ทำนาเราต้องให้ได้ผลผลิตเนาะ สารเคมีเราก็จะไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเราก็จะไม่ใส่นะคะ เพราะมันมีพิษต่อร่างกายมากสะสมในร่างกาย ตายผลส่งนะคะเข้ากระแสเลือด เป็นโรคผิวหนังอีกนะคะ อันนี้เห็นไหมอันนี้เป็น แปลงที่ เป็นแถวเป็นแนวนะคะ ค่ะ อันนี้เริ่มเขียวแล้วนะคะ นาโยน แรกๆเลยนะคะที่เราโยน เขียวแล้วนะคะ